Howard Marks หนึ่งในสุดยอดนักลงทุนหุ้นแนว VI ที่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง เขาบอกว่านักลงทุนที่ขาดความรู้เรื่องผลกำไร เงินปันผล การประเมินมูลค่าหุ้น และการทำธุรกิจจะขาดความมั่นคงทางจิตใจ ซึ่งทำให้ไม่อาจยืนหยัดตัดสินใจลงทุนได้อย่างถูกต้อง เมื่อเห็นคนรอบข้างซื้อหุ้นแล้วได้กำไรก็จะแห่เข้าไปร่วมวงโดยไม่รู้ว่าราคาหุ้นมันสูงเกินไปแล้ว และเมื่อเห็นหุ้นตกก็จะไม่มีความเชื่อมั่นที่จะถือหรือซื้อหุ้นที่ราคาต่ำกว่ามูลค่าที่เหมาะสม ซึ่งเนื้อแท้ของหุ้นแต่ละตัวเนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือตัวธุรกิจของบริษัทนะครับ อันนี้ถ้าใครได้ทำความเข้าใจให้ดีๆ แล้วก็พิจารณาลงทุนหุ้นเหมือนกับการร่วมลงทุนในธุรกิจเนี่ยก็จะไม่หลงมายาตลาดหุ้น ไม่ต้องลงเอยด้วยการเป็นแมงเม่าในตลาดหุ้นที่หลงไปแห่ซื้อแห่ขายหุ้นตัวนั้นตัวนี้ตามคนอื่นๆนะครับ